และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะมาพูดคุยกับ 2 พระนายจากเรื่องหอมกลิ่นความรักครับผมที่กำลังออกอากาศกันแล้วนะฮะกับซีรีส์เรื่องนี้ครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะหนุ่มนนกุลและก็หนุ่มไบรท์นะฮะมาเปิดใจนะครับหลังถูกถามว่าเอ๊ะฉาก NC นั้นนะครับมีข้อจำกัดหรือไม่ติดตามกันดีกว่าฮะ
คือ part ผมมันจะยากในbody language ของตัวละครครับ
ของไม้มันจะดีที่คุณใหญ่ไม่ได้พูดภาษาเหนือครับผมก็ยังพูดภาษากลาง แต่ว่าภาษากลางมันก็จะเป็นคำที่แบบว่า
<laughs> ปรับเปลี่ยนบ้างให้มันดูธรรมชาติเป็น
ปรับเปลี่ยนบ้าง มากขึ้น แต่ก็ยังต้องสละสลวยอยู่ ซึ่งแบบคำมันจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการที่แบบเราพูดปกติประมาณนี้ครับ
ที่ในเห็น trailer ไม่มี <laughs> ที่ในเห็นใน trailer ไม่มี NC
อ่า
แต่ของจริงก็อาจจะมีบ้าง
นิดๆหน่อยๆคือแบบเขาไม่ได้อยากจะเล่าแบบว่ามันจะเป็น
นิดๆหน่อยๆครับผมใช่ใช่ใช่
NC ตลอด แต่ว่ามันเป็นกิจวัตรประจำวัน
ความธรรมชาติของตัวละครจริงครับ
ความธรรมชาติใช่ มันก็จริงอยู่แล้วครับ อันนี้
แต่ หมายถึง body เนาะ แต่คงไม่ได้ไปถึงส่วนนั้นอะไรอย่างนั้นไปก่อนครับก็คืออย่างที่บอกครับตอนที่เราเวิร์กช็อปกันเราค่อนข้างเคลียร์กันแล้วว่าเรา
เคลียร์กันแล้วเราคุยกันว่าแบบโอเค ทั้งนนท์กับไบร์ทสบายใจกันในขนาดไหน ซึ่งเราก็สบายใจกันหมด